แต่ว่าดิจิตอลขนาดไหนปึ๊บ นี่ไงโอ้โหมิดโอ้โหดูเขาว่ามิดดูเขาว่ามิดขึ้น คืออันนี้เราไม่ได้สวนมันนะถ้าเกิดเราสวนมันมันไม่มีทางฆ่าเราได้ดูเขาว่ามิดขึ้น เอาละฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้พบกับ maplestory M กันต่อ ในวันนี้เราก็จะมารีวิว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดาวนะของที่ใช้ใน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดาว มาดูกันว่ามีอะไร save รูปไว้นี่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ดาว แบบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ดาวเราได้อยู่ที่ สี่จุดสี่ ล้านนะ ต่อชั่วโมง ก็ไม่เร็วนะถือว่าไวอยู่นะเนี่ย แล้วก็ผมแอบไปปล่อยอยู่ map หนึ่งด้วยอีก map หนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนั่นเองนี่อาวุธเขียวนะมันตายนะอยู่อยู่ได้เนี่ยอยู่ได้ เกือบสามชั่วโมงถือว่าเกือบอะเกือบรอดอยู่นั้นอะ หกจุดเจ็ด เอ็ม แบบไม่มีไม่มีเชือกก็ถือว่าเด็ดอยู่นะเนี่ย แต่ว่ามันมันยังตายไปนะเพราะคืออาวุธเขียวอะมันตีชุดเดียวไม่ตายไม่หมามาดูของที่เรายืนทั้งสองแมปเมื่อกี้กันว่ามีอะไรบ้าง นี้เราจะไปกันแบบรวดเร็วแล้วกันเพราะว่าเราจะ ไปรีวิวแบบจัดเต็มตอนเวลสองร้อยแล้วกันนะ เราจะรีวิวทีเดียวเลย ตอนเวลสองร้อยตอนนี้กระบวนท่าผมยังไม่ค่อยแม่ยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ของก็ มีอาวุธเขียวอันนึง แล้วก็มีน้ำโหนิดนึง มีตราบอสอ่ะมีใส่เซตบอสอยู่สามชิ้นความจริง ถ้าเกิดแค่ร้อยสี่สี่ดาวอ่ะอาวุธส้มก็ไหวนะอาชีพเนี่ย แน่นอนว่าช่องเรา รู้กันอยู่รู้รู้รู้มือรู้มือ โซดิจิตอลอยู่แล้วอันนี้ใส่แม็กนั้นนะ สามสิบ เอ็ม ไม่แพงเท่าไหร่ ค่าหลบหลีกของ Mercedes ก็ค่อนข้างสูงอยู่ อ่าอันยังไม่ยังไม่จัดเต็มแป๊บนึงนะ อ๋อมันจะมี buff อยู่ท่าหนึ่งอะที่เพิ่ม เพิ่มหลบหลีกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เรายังยังไม่ได้ลง <laughs> ยังไม่ลงจากสัตว์ขี่มันก็เลยไม่เพิ่มนะ นี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาเชียนวอส มันยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวลงจาก ลงจากเครื่องบินแป๊บ ปึ๊บโอเคใช้ละ มาดูค่าหลบหลีกที่แท้ทรูกันอันนี้โซแม็กนัสนะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราใส่โซโลตัสก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ น้อยกว่าดัวเบสแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรดิจิตอลอยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไป ไปครับเดี๋ยวเราจะโชว์ผลงานดูคนเดียว ดูว่าดิจิตอลขนาดไหนปึ๊บ นี่ไงโอ้โหมิดกันโอ้โหดูคำว่ามิดดูคำว่ามิดขึ้น <laughs> ดูคำว่ามิด คืออันนี้เราไม่ได้สวนมันนะถ้าเกิดเราสวนมันมันไม่มีทางฆ่าเราได้ดูคำว่ามิดขึ้น เอื้อเอื้อเอื้อเนี่ยวิธี combo นะดูนะมันจะผมใส่เข้าไปสามท่านะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วก็มีมีท่าสไลด์เห็นปะ จึ๊บจึ๊บ สไลด์ปุ๊บแล้วตบด้วยท่านี้ควับแล้วก็ยิง ก็สไลด์เก็บตังค์นี่ที่ใส่ก็มีประมาณนี้ คือร้อยสี่สี่ดาวแม่งชิลมากอะต่อให้ไม่ใช่อาวุธเขียวก็ไหวนะ อาวุธเขียวนี่ผมอัพเพื่อไปลองร้อยห้าแปดนะ มาดู skill กันปึ๊บ นี่ครับ skill นี้ อันนี้พุ่งขึ้นอันนี้หมุนตัวกลางอากาศแล้วก็อันนี้หมุนตัวกลางอากาศขึ้นไปชั้นหนึ่งแล้วก็กระโดดเสียบลงมา แล้วก็ตามด้วย ท่านี้ฮะสไลด์กับตบอันนี้ท่า skill hyper นะ แล้วก็สไลด์แล้วก็ยิง มีอยู่แค่นี้เลยไอ้ไอ้สองท่านี้มันท่านี้ไม่ได้ใช้ท่านี้เรียกเอลไปจิก มันจะมีเอลอยู่ตัวหนึ่งเข้าไปจิก อ่าไหนวะ ดูดิ combo โคตรโคตร โคตรผิว หมุนตัวสับแล้วแล้วก็โดดถีบ
나의 기사들이여.
เนี่ยมันจะมี มันมันเรียกทหารเข้าไปจิกเมื่อกี้เห็นทหารปะ แทงแทงอยู่นั่นเนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ยมันแทงหมูตายนะข้างบนไหนวะ เซตก็จะประมาณนี้ ที่ว่าบอกเลย ร้อยสี่สี่มันหมูตู้อ่ะผมก็เลยแบบข้ามไปเอร้อยห้าแปดนะ ดูเพิ่งสร้างทีเมื่อกี้มากันเต็มเลยอ่ะ ไปดูร้อยห้าแปดกันดีกว่าอันนี้แบบ อาวุธยังไม่แดงนะ คือผมว่าอาวุธแดงสู้ได้ตอนนี้อาวุธผมสีเขียวไง อันนี้เดี๋ยวผมจะผสมให้เป็นสีแดงแล้วแหละได้ได้ได้ออฟอะไรก็ช่างมัน แน่นอนว่าเราดิจิตอลอยู่แล้วครับ โดนตบเท่าไหร่สี่หมื่น โดนตบสี่หมื่น คือถ้าเรายิงสวนมันนะยังไงก็ไม่ยังไงก็ไม่ตายนะ แต่แต่ว่าตอนนี้เราอาวุธเขียวไง combo ชุดเดียวไม่ตายแล้ว เห็นปะไม่ตายชุดเดียวไม่ตายถึกมาก แล้วมันยืนได้เกือบสามชั่วโมงอ่ะถือว่าพิ้วอยู่นะ เนี่ยจึ๊บ combo ชุดเดียวไม่ตาย แต่มันก็ฆ่าได้อยู่แต่ว่าผมว่าอาวุธถ้าอาวุธแดงอ่ะไหวแน่นอน เพราะบอกเลยถ้าอาวุธแดงชิลแน่นอน ถ้าอาวุธแดงยังไงก็ชิลนะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนเวลสองร้อยแล้วกันแล้วก็ hyper นะ ไม่ใช่ hyper skill บอกไว้คร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวตอนคลิปสองร้อยอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็สามอันบนไว้ก่อนเลยอ่ะสี่อันบนเนี่ยอัพหมดเลยหนึ่งสองสามสี่อัพหมดเลย แล้วก็ อันนี้ผมอัพวันนี้นะ armor break แต่ว่า ไม่รู้ว่าผมจะอัพ อัพเวอร์เบรกหรือว่าจะอัพ ไอ้ยูนิคอร์นดีลด damage คือจะเพิ่ม final ไปมันก็เอ้ยจะเพิ่ม reinforce final ไปมันก็ไม่ได้ใช้ท่าโจมตีไง อืม ความจริงอันล่างเนี่ยไม่ไม่ซีเรียส อันนี้เพิ่มเวลา buff นะเป็นร้อยแปดสิบ ความจริงสี่อันบนเนี่ยยืนพื้นไปก่อนเลย อันล่างอัพไปไหนก็ได้ งั้นเดี๋ยวตอนสองร้อยค่อยมาอีกทีนึงแล้วกันว่า combo ยังไง ตอนนี้ผม หลักๆแล้วคือมันต้องใช้ skill ที่เขียนว่า chain ที่เขียนว่า chain ทั้งหลาย เนี่ย chain skill chain skill ให้ครบห้าครั้ง แล้วเราจะได้ buff attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ skill chain มาในชุดเดียวเนี่ย ไอ้ skill ที่ผมใส่นี่คือ skill chain นะ คือเนี่ยเวลามันมันเก้าสิบวินะ แต่ว่าในไฮ ใน skill hyper อ่ะ มันจะเพิ่มเวลาให้เราเป็น ร้อยแปดสิบ แต่ว่าเท่าเท่าที่ผมเล่นมา มันยังไม่เคยลดต่ำกว่าหนึ่งนาทีเลยก็คือแบบ skill chain เราใช้เรื่อยๆอยู่แล้ว เราแค่กดสไลด์นี่ก็ chain แล้วนะ มันก็แค่นับใหม่อ่ะ ร้อยแปดสิบ ผมว่ามัน เอ้ยเก้าตอนนี้ตอนนี้ cooldown เก้าสิบผมว่ามันก็เหลือๆแล้วนะ ในตอนนี้มันเก้าสิบวิ มันก็เหลือๆนะ ซ้อนซ้อนได้ห้าครั้ง ครั้งละแปดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รวมด้วย รวมด้วยท่า hyper reinforce เป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราเอาอันนี้เพื่อเพิ่ม damage แค่นั้นเอง สรุปหลักๆเลยเสียงบน โอเค เอาไว้เจอกัน See you again next time.